สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุลมครับ ราศีเมถุน ราศีตุลและชาวราศีกุมครับ สิ่งที่คนรักเก่าของคุณอยากจะบอก เรามาดูคำทำนายและพลังงาน และสิ่งที่อยากจะบอกนะครับสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าของชาวราศีเมถุน ราศีตุลและชาวราศีกุมว่าคนรักเก่าของคุณ แฟนเก่าของคุณนะครับหรือว่าคนคุยเก่าของคุณนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับในวันที่เราไม่ได้คบกันแล้ว สิ่งที่ค้างคาในใจของเขาเป็นเรื่องอะไร มาดูพลังงานและสิ่งที่อยากจะบอกครับ ผมจะเปิดทั้งหมดสามใบ ในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายนะครับ และสิ่งที่จะบอกสำหรับเรื่องของความรักนะครับ และความสัมพันธ์ของชาวเมถุนตุลกุมว่าคนรักเก่านะครับเขามีอะไรค้างคาในใจนะครับ อยากจะบอกคุณหรือเปล่าสำหรับชาวเมถุนกุมมาดูพลังงาน และการสื่อสารที่อยากจะพูดถึงครับลำดับแรกนะครับ เด่นชัดเลยคือเรื่องของการทิ้งปัญหาไว้ให้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าชาวเมถุนตุลกุมนะครับ มักจะเป็นชาวธาตุที่มองเรื่องของความรักนะครับ มองเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องหลักๆเลยเดียว เมื่อคุณรักใครเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจมากๆกับเรื่องของความรักนะครับ แต่เมื่อวันหนึ่งแล้วเนี่ยความใส่ใจของคุณเนี่ยมันตกไปที่เรื่องของการมองถึงอนาคต การมองถึงรักระยะไกล การมองถึงเส้นทางชีวิตที่จะเดินร่วมกันในอนาคตอันไกล แต่ก็เดียวกันเขาเองอาจจะไม่ได้มองอย่างนั้น เขาเองอาจจะไม่ได้คิดแบบเดียวกันกับคุณ เมื่อวันและเวลามันก้าวเดินไปพร้อมกัน มันอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันนะครับ ต่างคนต่างทิ้งปัญหาไว้ให้ ทางชาวเมถุนตุลกุมก็คาดหวังถึงรักอนาคต รักที่มีความชัดเจน รักที่มองในระยะไกล ทางเขาเองก็ไม่ได้มองถึงอะไรที่มองถึงอนาคตขนาดนั้น เลยทำให้ภาวะความสัมพันธ์ในครั้งเก่านี้ มันคือความไม่เท่าเทียมกันเชิงความคิดนะครับ ความไม่เท่าเทียมกันเชิงความสัมพันธ์ มันเลยทำให้รักของเรานะครับ หรือความสัมพันธ์ครั้งเก่ามันจบลงแบบนั้น ผมมองว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เขาค้างคาในใจ ที่เขาอาจจะไม่อยากไม่ได้อยากพูดกับคุณ หรือไม่ได้อยากที่จะอธิบายนะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับลำดับที่สองรองลงมานะครับ มันคือเรื่องของความสบายใจนะครับ หรือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ ผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้มองในระยะไกลเหมือนเช่นเช่นกับชาวเมถุนตุลกุมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อความสัมพันธ์ของเราความคิดมันไม่ตรงกัน ความคิดมันไม่เหมือนกัน มันเลยกลายเป็นบ่อเกิดของปัญหา ความสุขที่มันเคยมีมากๆนะครับ หรือความรักที่มันเคยมีมากนะครับ มันก็ถูกลดทอนลงไป เบาบางลงไปนะครับ หรือมีจุดที่มันทำให้ตกต่ำกับเรื่องของความสัมพันธ์ลงไปนะครับ ต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยคือการถดถอยครับ คือการถดถอยการหมดรักภาวะจืดชืด ภาวะความจืดจางนะครับ หรือภาวะความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้จัดการ ไม่ได้แก้ไขอย่างจริงจังเกิดขึ้น เป็นบ่อกเกิดของการจบลงครับ ถ้าถามว่าสิ่งที่คนรักเก่าเนี่ยอยากจะบอกชาวเมถุนตุลกุมเนี่ยคือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างทิ้งปัญหาไว้ให้แก่กัน และครั้งเก่ามันไปไม่รอดสำหรับความรักที่เกิดขึ้นเป็นบ่อกเกิดของการจบลงครับ